สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่อง Lemon and Friends Channel นะคะ วันนี้นะก็จะไป ที่ ไปไหนจ๊ะ กำลังไปไหนจ๊ะ
กำลังไป ป่าตองโอท็อปจ้ะ
กำลังจะไปป่าตองโอท็อปนะคะ เพื่อนๆดูข้างหน้ากันเลย สักครู่นะ เดี๋ยว นี่ แล้วก็กำลังไป โอ้
นี่ดูดูเซียนเขากินกัน
นี่นะคะสองอาจจะเยอะอีก นะคะ